คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมา Update อาการบาดเจ็บของพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับวันนี้โชคดีมากๆเลยล่ะครับที่เมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่ตังสารัชอยู่เย็นเนื่องจากว่าพี่ตังเองเดินทางมาให้ทีมแพทย์ของสโมสรกิเลนผยองของเรากายภาพบำบัดที่สนาม SCG Stadium นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไป Update อาการบาดเจ็บกับพี่ตังสารัชอยู่เย็นกันดีกว่าครับ ดีใจนะครับที่เห็นตังกลับมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ Update อาการบาดเจ็บหลังผ่าตัดนิดนึง
ก็ ตอนนี้ตัดไหมแล้วครับ ก็เริ่มกายภาพ คือกายภาพมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ต่อเนื่อง
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้มันทำได้เฉพาะข้างบนแล้วก็ขาซ้ายอะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
คือเข้ามาให้ที่นี่ที่สโมสรดูมันน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่ว่าก็ต้องวนไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ครับก็ต้องทำอย่างนี้อีกนานแค่ไหนครับตัง
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ถ้าเกิดมันลงน้ำหนักได้ปุ๊บมันก็ทำได้แบบเต็มโปรแกรมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มาให้พี่วินดูแลหมอวินดูแลเป็นยังไงบ้างมีอาการบาดเจ็บไหมหรือว่า
มันมีตึงๆแล้วก็มีแบบ
อืม
ถ้าแบบ กระดกเยอะไปอะไรเงี้ยมันจะ เกินองศาของมันเลยเพราะมันมีน็อตยึดอยู่อะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าจะลงน้ำหนักอะไรเงี้ยต้องเอาน็อตตัวนั้นออกก่อน ครับก็เลยมันยังทำอะไรไม่ได้มากแต่ว่าก็คือรักษากล้ามเนื้อไว้อะไรเงี้ยให้มัน คงสภาพเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
ครับตอนนี้ก็บริหารช่วงบนไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับผมมาเจอเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ <laughs> ก็ดีใจครับคิดถึงทุกคนนะครับก็ อยากกลับมาลงเล่นแล้ว
เราได้เห็นในโซเชียลว่าตังก็ตามดูเพื่อนแข่งเนาะเป็นไงบ้างเพื่อนๆแข่ง
<laughs> ครับ ก็เล่นดีครับ ครับเล่นดีเล่นดีมากมากทั้งสองนัดเลยทั้ง AFC แล้วก็ไทยลีก ครับก็อยากให้ รักษาร่างกายแล้วก็รักษามาตรฐานการเล่นไปจนจบเลย
ครับบังคับคุณแม่ไปเชียร์หรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่ไม่ครับไม่ครับเขาไปตลอดอยู่แล้วครับ
ไหนนี่คุณแม่ไปตลอด
<laughs> ครับ
เขาไปเชียร์เขาเอง
ครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เจอตังอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับครับ
ก็อยู่อย่างนี้ไปจนกว่าจะหายดี
ครับ
ครับไม่อ้วนกว่าเดิมเลยเนี่ย
ไม่อะพี่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวต้องมาแล้วต้องกล้ามต้องมาแล้ว
ไม่อ้วนอะไรเนี่ยขนาดข้อยังบวมเลย
อย่ายุ่งอย่ายุ่งไอ้สัส อะไรมึงเคลียร์ยังเนี่ยในโซเชียลมึงเนี่ย
โซเชียลเหรอ
ให้กูเซ็นอีกแล้วเนี่ย นี่เสื้ออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เขา
เซ็นก่อน
เข้ากล้องมาดี
แม่งเสื้อน้ำเงินเอาปากกาน้ำเงินเซ็น
อันนี้ไม่ได้ มันไม่ติดอย่างเงี้ย
อะไร
มันไม่ติด
เดี๋ยวดิ ใช่
ระหว่างเซนถามเก่งหน่อย
Already
ลงไปนอนในสนามทำไมก็เก่ง
already เหรอ already อะไร
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยนะ
แม่งกวนตีนเขา
แฟนคลับฝากถามว่าทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นุ่มไหม
มันเหนื่อยเฉยๆครับก็ขอไปนอนพัก
มึงไป นี่มึงกวนตีนในไทยลีกมึงโดนไปแล้วเนี่ย
ถ้าพี่เป็นไงพี่จะเข้าลงพี่จะเข้าไปหาผมแล้วก็พี่จะจูงมือผมขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ก็กระทืบซ้ำอะ
สุดท้ายครับตังฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่ทุกคนเป็นห่วงตัง
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ ส่งข้อความมาเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณครับก็ ผมก็ จะกลับมาลงสนามให้มันเร็วที่สุดครับ
ดูตอนนี้จิตใจดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
<laughs> ดีครับดี
โอเค
ครับ
แหมดูเหมือนว่ากำลังใจของพี่ตังสารัชอยู่เย็นจะดีขึ้นนะครับดูจากสีหน้านี่สดชื่นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะได้มาเจอเพื่อนๆในทีมด้วยนะครับก็แซวกันไปแซวกันมาอำกันไปอำกันมานะครับก็เลยทำให้พี่ตังสารัชอยู่เย็นยังคงมีความรู้สึกว่ายังอยู่ในทีมนะครับยังคงต้องเดินทางมาที่สนามทุกๆวันนะครับเพื่อมากายภาพบำบัดฟื้นฟูกับทีมแพทย์ของสโมสรกิเลนผยองของเราสลับกับการเดินทางไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพศูนย์บัสแซมในการฟื้นฟูสภาพร่างกายนั่นเองนะครับช่วงนี้ไหนๆขาลงน้ำหนักไม่ได้นะครับก็บริหารร่างกายในส่วนบนนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับยังไงแล้วเมืองทองทีวีของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตังสารัชอยู่เย็นหายจากอาการบาดเจ็บครั้งนี้เป็นปลิดทิ้งนะครับแล้วก็กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมเป็นขวัญใจของแฟนบอลกิเลนผยองของเรารวมไปถึงแฟนบอลชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับณตอนนี้ก็ถือว่าพักผ่อนดูแลร่างกายของตัวเองไปก่อนกันแล้วกันนะครับแฟนคลับกิเลนผยองและแฟนบอลชาวไทยของเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของพี่ตังสารัชอยู่เย็นกันนะครับ
อันนี้ก็คือฝึก เกร็งทั้งหมดเลย เกร็งทั้งข้อเข่าข้อเท้า
เรื่องแฮมสตริงแม่งตึง
พอเริ่มนิ่ง นับห้านะ
แต่แม่งดำไปหน่อยวะ
ตึง
นี่เหรอ
ไม่อันนี้อยู่กับที่ อันนี้ยกขึ้นทีละข้างข้างเดียว
เนี่ย ข้างไหน
ขวา อ่ะตั้งหยุดอ่ะเหยียดเข่า
อ๋อ
อ่ะขึ้น อ่ะหยุดทีนี้ออกด้านข้างไม่ข้างเดียวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงเซตที่สองสองเซตพอนะ ขึ้น เตี้ยงมันไม่เคยเตี้ยงมันชอบใส่
ไม่ได้ดกขนาดนั้นพี่ ตอนนี้เริ่มผอมแล้วไงพี่มันก็เลย
ลดเยอะไหม
ออกน้ำหนักเหรอ เนี่ยส่งให้ขนาดนี้
เจ็บป่ะ
ไบร์ท ที่ตัวปืนแม่งข้าวไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
ยังดีไปเนี่ย เอาแค่ปริมณฑล โอเค โอ้ไม่ได้ ชุมเลี้ยงไก่จริง ใช่ ที่ห้าไม่ได้
วันที่7ในซ้อมที่เราเก็บพัทยา
รอผมแป๊บผมถอดรองเท้าแป๊บเนี่ย
เลย
ลงไปจ้อง
บอกยาวๆออกนั่นน่ะคือต้องนั่นน่ะคือขยับข้อเท้าได้มากขึ้นแค่นั้นแหละ